หมอบอกกี่ครั้งแล้วสโนว่าอย่ากินปลาทูเข่งวันละ10 ตัว
ลดลงเหลือ2ตัวแล้วค่ะหมอ
ปลาทูสดใช่ไหมสโน
แม่ซื้อมาต้มเองไม่ใส่เกลือนะหมอ
อี ปลาเน่าในปากใช่ไหมสโน
โนก็แปรงฟันก่อนมาหาหมอแล้วนะ
นี่ผลตรวจเลือด ค่าเลือดบ่งบอกว่าเป็นไตวายเฉียบพลันรู้ไหม
โนจะโดนฉีดยาไหมหมอ
ถ้าเป็นไตวายเรื้อรังเนี่ยจะต้องถูกแทงน้ำเกลือใต้ผิวหนังทุกวันเลยหนักเข้าอาจจะต้องฟอกไตหรือเปลี่ยนไตเลยนะ
เฮ้ยง่วงนอนแล้วหมอ
เห็นไหม นิ่งเป็นหลับอาการของโรคไตชัดๆเลย
ต่อไปโนกินอะไรได้บ้างคะหมอ
กินอาหารได้ทุกอย่างแต่กินเค็มต้องระวังโรคไตแต่ถ้ากินใจระวังโลกทั้งใบจะเป็นของเธอและลดอาหารที่มีโปรตีนสูงๆหรือฟอสฟอรัสสูงด้วย
จะปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดค่ะหมอ
อีกอย่างสโนกินน้ำวันละกี่ลิตรเนี่ย
วันละ3 ลิตรหมอ
ไม่ใช่ละมั้งสโน เป็นแมวควรดื่มน้ำเยอะๆแต่3 ลิตรเนี่ยเกินไปไหม
อยากนะหมอ
รับยาช่อง2นะครับเจ้าสโน